สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะ ก็แวะมาทักทายกันนะคะ ด้วยคลิปยาวๆนะ ช่วงนี้หน่องเตรียมสอบนะหน่องก็จะมีสอบภาคปฏิบัติกับState Board นะคะของรัฐโคโลราโดนะคะ ในภาควิชาเสริมสวยนะหน่องก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าในการสอบของหน่องเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2 อย่างนะคะ สอบปฏิบัติกับหัวหุ่นนะคะ กับสอบข้อ choice 100 ข้อนะคะ อย่างปฏิบัติเนี่ยเราจะต้องให้เกณฑ์ผ่านที่ 85%ก็คือ 85 คะแนน นะคะ ใน5ขั้นตอนที่หน่องจะต้องสอบก็จะมีการเตรียมอุปกรณ์นะคะ การทำ basic facial นะนี่หน่องเขียนโพยเอาไว้หมดเลย ท่องเอาไว้นะคะ การทำเขาเรียกอะไรนะ แว็กซ์นะคะ ขนคิ้วแล้วก็ถอนขนคิ้ว การแต่งหน้า แล้วก็สุดท้ายคือการเก็บ clean อุปกรณ์ clean พื้นที่ที่เราใช้งานนะคะ ซึ่ง ถามว่าเครียดไหมหน่องก็เครียดเพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาของหน่อง แต่อันเนี้ยเรายังรู้ในการสอบไอปฏิบัติเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเขาจะให้เราทำอะไรบ้างก็คือทุกขั้นตอนที่หน่องเล่าให้เพื่อนๆฟังคือ 5 ขั้นตอนที่หน่องต้องทำนะคะ ทีนี้ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปยาวๆนะคะ ก็มีแต่คลิปสั้นๆที่หน่องลงนะ เพื่อนๆก็จะเห็นแค่คลิปสั้นๆ น้องแมวอย่างเงี้ย น้องซันชายนะคะ ก็เล่นกับเขาก็เรียกว่าดูแลกันไป เราก็คลายเครียดด้วยนะคะ จากการอ่านเตรียมสอบนะ แล้วก็จะมีสอบอีกหนึ่งชนิดก็คือหลังจากสอบexam practical เสร็จแล้วนะ หน่องจะต้องสอบข้อสอบ 100 ข้อนะคะ แต่คะแนนที่จะต้องผ่านคือ 75 คะแนนนะ ใน100ข้อเนี่ยเขาใช้เวลาเราสอบแค่ 90 นาทีอะค่ะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบ มันก็ไม่ง่ายสำหรับเรา แต่มันก็ไม่ยากถ้าเราเตรียมความพร้อมนะ ซึ่งด้วยความสูงวัยของน้องน้องก็จะรู้ตัวเองว่าในการเทคนิคในการจำของน้องคือยังไงบ้างนะคะ น้องๆที่กำลังมองหาอาชีพนี้เนาะอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมน้องจะต้องมาลงเรียนEsthetician ที่ว่า 600 ชั่วโมงนะคะ เนื่องจากว่าน้องอ่ะอยากจะเรียนในเรื่องของPMU นะคะ หรือที่เรียกว่า permanent makeup นะคะน้องอ่ะชอบงานคิ้ว งานปาก คือ2อย่างนี้น้องชอบมากก็คือการทำคิ้วนะคะ คิ้วลายเส้น คิ้วเขาเรียกอะไรนะ ombre ก็คือคิ้วที่แบบไล่เฉดนะคะ ไล่เฉด ทึบบาง ก็คือการสักคิ้วนั่นแหละนะ สักปากนะ ซึ่งหน่องก็ชอบอย่างสักปากเนี่ยหน่องสักปากที่ไทยมา2ครั้งนะคะ ที่ไปเรียนที่ประเทศไทยแล้วก็เป็นแบบให้เพื่อนๆหน่องชอบมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ พอเราสักปากแล้วอะ่ะ ส่วนใหญ่เวลาหน่อง ออกนอกบ้านหน่องจะใช้แค่ลิปกลอสอย่างเดียวนะ ไม่ได้ใช้อะไร ไม่ค่อยได้ทาลิป เดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าอาจจะประหยัดค่าลิปสติกไปได้ ไม่ค่อยได้ใช้ลิปสีเลยก็คือเคลือบอย่างเดียวนะคะ เคลือบที่ปากให้เขาแบบดูสุขภาพดีชุ่มชื้นนะ ประมาณนั้น แล้วก็ จริงๆแล้วงานแต่งหน้าถาวรมันมีเยอะเลย มันมีทำอายไลเนอร์นะคะทำฝังสีที่แก้มให้ดูแบบแก้มเลื่อให้ดูแบบมีสี หรือฝังสีที่ตาก็คือมีเรียกว่าฝังสีเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้แรงเงาตรงดั้งให้มีความเป็นแบบว่าดั้งคือ เด่นขึ้นมาเขาเรียกว่า เป็นการแต่งหน้าถาวรที่ครบวงจรนะแต่ที่หลักๆที่โรงเรียนเขาสอนเนี่ย เขาก็จะสอนแค่ ฝังสีที่ปากฝังสีที่คิ้วฝังสีที่ขอบตานะคะจะมีแค่3อย่างประมาณนี้อ๋อแล้วก็ที่โรงเรียนที่ประเทศไทยที่หน่องเรียนเขาก็สอนฝังสีที่ฐานของหัวนมด้วยนะคะซึ่งก็จะให้เป็นสีชมพูเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเป็น ส่วนที่หน่องได้เรียนมาเนาะแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเรียนที่ไทยมามันไม่ได้สามารถมาประกอบอาชีพที่นี่ได้แต่ว่า หน่องก็เรียนคลาสออนไลน์ด้วยนะคะที่ Beauty Angel Academy นะคะคลาสนี้ก็เป็นการเรียนออนไลน์ก็เสียเงินไปประมาณนึงนะคะแต่เป็นคลาสออนไลน์ที่เรียนแค่ Microblading นะคะ Microblading ก็คือการเรียน ทำคิ้ว paint คิ้วนะคะเอาไว้เดี๋ยวน้องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วจะหยิบอุปกรณ์มาให้ดูนะในคราวหน้าก็แล้วกันนะ ก็ ออนไลน์จะเรียนแค่ Microblading อย่างเดียวนะแล้วก็ ที่โรงเรียนที่ไทยน้องก็จะเรียนเรื่องการสักที่ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ส่วนที่อเมริกาที่รัฐโคโลราโดเขามีข้อกำหนดว่าถ้าจะเป็นช่างแต่งหน้าถาวรคุณจะต้องเรียน Esthetician นะคะ600ชั่วโมงก่อนนะคะหรือจะเรียน Cosmetology ก็ได้ 1,500 ชั่วโมง <laughs> No way น้องไม่เรียนไม่ไหวมันเยอะไปแล้วก็สมองเราอาจจะรับไม่ไหวเรา ไม่ได้แบบว่าเป็นเด็กที่มีความจำที่ดีเนาะ นั่นแหละก็หน่องก็เลยเลือกเรียนแค่600ชั่วโมงนะคะแล้วค่าเรียนก็จะประหยัดกว่านะคะแล้วก็ พอเรียน600ชั่วโมงอ่ะ จบแล้วเราก็ต้องไปสอบใบอนุญาตก่อนเราถึงจะมาลงเรียนงานแต่งหน้าถาวรนะคะหรือ PMU นะคะได้ซึ่งก็ หน่องก็ไปเซอร์เวย์โรงเรียนดูบ้างแล้วล่ะแต่ก็เดี๋ยวรอให้สอบ ผ่านให้เรียบร้อยแล้วค่อย ตัดสินใจว่าจะเลือกเรียนที่ไหนเพราะว่า หลังจากที่สอบผ่านแล้วคราวนี้หน่องจะต้องไปเรียนมันจะเป็นวันธรรมดาไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ซึ่งก็ต้องขับรถไปเองนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะ วุ่นวายนิดนึงเพราะหน่องไม่ชอบขับรถแล้วหน่องก็ไม่ได้ชอบแบบ คือ คือแบบว่า ถ้าเราแบบว่ามีคนไปรับไปส่งก็จะง่ายกว่านะคะ <laughs> ก็เลยแบบแต่โรงเรียนส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้เปิดเสาร์อาทิตย์ไงเขาจะเปิดวันธรรมดานะคะ ก็เลยแบบ อ่ะเดี๋ยวลองดู ก็เตรียมความพร้อมนะคะ วันนี้ก็เลยแวะมาทักทายนะ บอกเล่าพูดคุยนะ เผื่อเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่กำลังมองหาอาชีพในด้านนี้ แล้วก็กำลังหาข้อมูลนะคะ อาจจะอยากได้ข้อมูลในบางส่วน หรืออยากจะ สอบถามอะไรที่หน่องสามารถตอบได้ก็แวะสอบถามกันได้นะคะหน่องก็ อันไหนที่หน่องรู้คำตอบหน่องก็จะ ตอบให้นะคะ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะ ทักข้อความได้นะ แล้วก็ หน่องก็จะพยายามอัปเดตเนาะ แต่ก็ยังไม่ค่อยมีเวลา เพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกก็คือความเครียดเราก็จะแบบว่า ไม่ได้มีเวลาที่จะลงคลิปยาวๆเลยเนาะ วันนี้ก็หาโอกาสมา ทักทายเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าแวะกันมาอีกนะ ก็จะพยายามหาเวลา เพราะว่าน้องก็วุ่นมากหลายสิ่งหลายอย่าง บางทีก็รับออเดอร์ทำขนมให้น้องๆนะ แถวๆบ้าน แล้วก็ ด้วยความที่น้องต้องเลี้ยงน้องแมวพิการนะน้องซันชายที่เขาเป็นอัมพาตนะ มันก็จะมี การที่ต้องใส่ใจดูแลเขาหลายๆอย่างเนาะ ก็เลยแบบ ห่างหายกันไปบ้างกับคลิปยาวๆนะคะ เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าเราจะแวะมาทักทายกันใหม่เนาะ วันนี้หน่องก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ